สวัสดีทุกคนนะครับ พบกับผม hossalonso ครับในช่อง YouTube นี้นะครับ มาพูดคุยเรื่องราวเกี่ยวกับลิเวอร์พูลกันเช่นเคยครับ และข่าวสารในวันนี้ที่จะมาอัปเดตให้ฟังกันนะครับ แน่นอนคือข่าวที่ทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลหลายคนดีใจกันยกใหญ่เลยครับ กับเรื่องราวการต่อสัญญาของโมฮาเหม็ด ซาลาห์แล้วก็เฟอร์จิล ฟานไดค์นะครับ ที่ตอนนี้ความคืบหน้ามันเป็นในเชิงบวกเอามากๆเลยนะครับ รอเพียงแค่เวลาเท่านั้น เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันว่ารายละเอียดลงลึกแล้วมันเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นขอฝากไว้ด้วยนะครับ ผลิตภัณฑ์จากแบรนด์ My One นะครับ ซึ่งทาง My One เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ผลิตถุงยางอนามัยนะครับ ตอนนี้พวกเขาเนี่ยได้ทำกลิ่นชาไทยออกมาเพื่อผลิตขายในช่วงเดือนเมษายนนะครับ ก็ถือว่าเป็นกลิ่นที่ถือว่าไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับสำหรับกลิ่นชาไทยหลายคนชอบนะครับสำหรับชาไทยเนี่ยซึ่งตัวผมเองก็ชอบด้วยในการดื่มชาไทยแต่ขอหวานน้อยละกัน แต่ทางไมวันเนี่ยบอกเลยว่าหวานแน่นอนสำหรับของทางไมวัน แค่เปิดมาเนี่ยกลิ่นจากแก้วเนี่ยก็ถือว่าได้กลิ่นหอมจากชาไทยแล้วนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับทางไมวันนะครับ ถุงยางอนามัยกลิ่นชาไทยนะครับ สามารถหาซื้อกันได้ครับทางออนไลน์ครับทาง Shopee Lazada หรือว่าหน้าร้านวัตสันนะครับ ตั้งแต่เดือนเมษายนนี้เป็นต้นไปนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับถุงยางอนามัยไมวันกลิ่นชาไทยนะครับ โอเค มาเข้าเนื้อหากันก่อน คลิปนี้เนี่ยผมอัดเลยนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วผมมีคลิปที่ผมเนี่ยอัดไว้เพื่อว่าผมเนี่ยไม่อยู่อีกหลายวันเลยตั้งแต่วันที่ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า คือเดินทางไปเที่ยวที่ประเทศเกาหลีครับ แล้วก็ทำคลิปที่อ่ะล่วงหน้าไว้สามวัน แต่ทีเนี้ยมันมีประเด็นเรื่องของอ่าการต่อสัญญาออกมาก็เลยทำให้ต้องรีบก่อน เดี๋ยวพออัดคลิปนี้เสร็จปล่อยไปต้องบินแล้วครับ โอเค เรื่องของซาร่ามันเป็นอย่างไรครับ ทีนี้เนี่ยซาร่ามันมีข่าวมาก่อน ก็มีข่าวจากฝั่งฟาบริซิโอโรมาโนอะไรนี้ครับ แล้วก็มีพวกเทียร์ต้นๆเนี่ยทยอยอัปเดตกันมาแบบหืมเชื่อเลยเลยว่าเอ้ยมันน่าจะมีความเป็นจริงแน่นอนครับ เริ่มจากใครดีอะอ่าฟาบริซิโอโรมาโนนะครับ ก็เขาบอกว่าการเจรจาสัญญาฉบับใหม่ของโมแล้วก็เฟอร์จิลเนี่ยเข้าสู่ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ ซึ่งทั้งคู่จะได้รับสัญญาคนละ สอง ปีนะครับ ทางลิเวอร์พูลเองก็มั่นใจว่าทุกอย่างจะเสร็จสิ้นในเร็วๆวันนี้แน่นอนครับ และทางฟานไดค์และก็ซาร่าจะอยู่เล่นที่แอนฟิลด์ต่อไป นอกจากนี้โรมาโน่ได้อัปเดตเรื่องของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ด้วยนะครับ บอกว่าเทรนต์เตรียมที่จะย้ายซบเรอัลมาดริดในอีกไม่ช้านี้แล้วครับ หรืออีกเร็วๆนี้นี่แหละ อ่ะ อันนี้ก็คือฝั่งฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับ ฝั่งคนอื่นล่ะ มีอย่างเดวิดออนสตีนครับ เป็นนักข่าวจาก The Athletic เขาก็บอกเหมือนกันเลยครับว่าทั้งซาลาห์แล้วก็ฟานไดค์เนี่ย จะเซ็นสัญญาถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด ครับ แล้วก็เงื่อนไขต่างๆเนี่ยมันลุล่วงกันไปหมดแล้ว เหลือรอแค่ที่จะประกาศอย่างเป็นทางการเท่านั้น พอจอยส์ก็บอกว่าสัญญาฉบับใหม่ของฟานไดค์เนี่ยถือว่าดำเนินไปอย่างลุล่วงครับ แล้วก็เชื่อว่าสัญญาของซาลาห์ก็กำลังจะตามมาติดๆครับ และลิเวอร์พูลก็มั่นใจว่าจะเก็บทั้งสองคนนี้ไว้ได้นะครับ แล้วก็ยังมี โรมาโน่มีบอกอีกว่าจริงๆแล้วเนี่ยทั้งฟานไดค์แล้วก็ โมฮาเหม็ด ซาลาห์นะครับได้รับความสนใจจาก ทีมในซาอุดิอาระเบียด้วยนะครับ แน่นอนว่า ทีมจากซาอุเขาพร้อมที่จะทุ่มค่าเหนื่อยให้กับทั้งฟานไดค์แล้วก็ซาลาห์มหาศาลครับ แต่ทีนี้ ด้วยใจที่ซาลาห์แล้วก็ฟานไดค์อยากอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปครับ พวกเขาปฏิเสธ ข้อเสนอที่โอ้โหเรียกว่ามหาศาลมากๆ แล้วก็แถมเงินกินเปล่าให้ด้วยอ่ะ ซึ่งเพราะอะไร เพราะว่าทั้งคู่อยากอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปครับ ไม่อยากไปไหนครับ อยากเล่นกับที่นี่ครับ ส่วนอีกหนึ่งปัจจัยนะครับที่ทำให้ฟานไดค์แล้วก็ซาลาห์เลือกอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปก็เพราะ เรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีกับอาร์เน่อ สล็อตครับเฮดโค้ชของลิเวอร์พูลในตอนนี้นะครับ และ เออมันเป็นในทางทิศทางบวกครับ อ่ะฝั่งฟานไดค์กับอาร์เนอร์ก็น่าจะคุยกันรู้เรื่องนะครับ เพราะเป็นคนดัชด้วยกัน ส่วนซาร่าก็ต้องมาปรับตัวหรือว่าอาร์เนอร์ สล็อตก็ต้องมาปรับตัวกับทางซาร่าแล้วก็ทั้งคู่เนี่ยโอ้โหสานสัมพันธ์กันดีมากครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยบอกเลยว่าทั้งฟานไดค์แล้วก็ซาร่าจะเซ็นเมื่อไหร่ก็ได้ครับ เพราะว่าตอนนี้ทุกอย่างมันดำเนินการไป เรียบร้อยแล้ว อ่ามีคริสบัสคอมอีกครับ เป็นนักข่าวที่เมื่อก่อนเนี่ยผมติดตามเขาบ่อยมากบัสคอมเนี่ยชอบอ่านคอลัมน์เขาใน The Times แต่หลังๆมาก็จะไม่ค่อยได้อ่านแล้ว มาไปติดตามคนอื่นแทนบัสคอมเนี่ยเขาบอกว่า โมฮัมเหม็ด ซาลาห์นะครับได้ปัดข้อเสนอจากซาอุดิอาระเบียแบบแบบเรียกว่าไงอ่ะ ปัดเลยอ่ะแบบปัดแบบไม่คิดอ่ะอ่ะเพราะเพื่อว่าจะอยู่กับลิเวอร์พูลต่อ ซึ่งอ่ะที่ผ่านมาก็ซาลาห์มีข่าวกับซาอุดิตั้งแต่ปีที่แล้วใช่ไหมครับแต่ จิตใจของซาลาห์เนี่ยมั่นคงมากครับเขาจะไม่ไปเล่นในลีกซาอุดิอาระเบียแน่นอนซึ่งลีกซาอุเนี่ยต้องการจะดึงซูเปอร์สตาร์ต่างๆเนี่ย เข้ามาในประเทศของเขานะครับแต่ซาลาห์ไม่อยากไปครับและตอนนี้ซาลาห์ก็ ตัดสินใจแล้วว่าจะอยู่กับ ลิเวอร์พูลต่อไปนะครับ อ่ะ ถ้าไล่เรื่องของการมหากาพย์การต่อสัญญาเนี่ยมันก็ มีรายงานแล้วกันผมเอารายงานที่ทางทาง The Athletic เขาได้ รายงานมาตลอดอะในเรื่องของการต่อสัญญาของผู้เล่นสามคนนี้ ซึ่งทาง The Athletic เขาก็ได้เน้นไปที่ทางฟานไดค์แล้วก็ซาร่า อ่ะเริ่มที่เอ่อทั้งซาร่าแล้วก็ฟานไดค์เดีย The Athletic เขารายงานเมื่อวันที่สี่ธันวาคมนะครับเขาบอกว่าลิเวอร์พูลได้ยื่นข้อเสนอให้กับฟานไดค์แล้วนะครับแม้ในตอนแรกข้อเสนอยังไม่ตรงตามที่ทางฟานไดค์คาดหวังแต่ ก็ยังมีการเจรจาต่อไปไอ้ที่บอกว่าไม่ตรงตามที่คาดหวังเนี่ยมันเรื่องของ อ่าค่าเรื่องของเงินแล้วก็เรื่องของระยะเวลาการต่อสัญญาว่าเฮ้ยจะต่อไปอีกอ่าเท่าไหร่จะหนึ่งปีสองปีหรือสามปีนะครับและต่อมา ในวันที่แปดธันวาคมนะครับ เอ่อก็ได้รายงานเพิ่มเติมว่าลิเวอร์พูลได้ยื่นข้อเสนอเบื้องต้นให้กับซาลาห์เช่นเดียวกัน แล้วก็ ทางลิเวอร์พูลเนี่ยมั่นใจว่าซาลาห์จะอยู่ต่อกับลิเวอร์พูลต่อไปในเวลานั้นนะครับเฉพาะในเวลานั้นคือลิเวอร์พูลก็มั่นใจว่าซาลาห์จะอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปแต่ข้อตกลงเนี่ยมันยังไม่บรรลุครับยังไม่รู้เรื่องแล้วก็อนาคตของซาลาห์ก็เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนในวันนั้นนะครับ สรุปก่อนก็คือวันที่สี่ธันวา ยื่นให้ฟานไดค์พอให้หลังอีกสี่วันวันที่แปดอ่ะลิเวอร์พูลก็ยื่นข้อเสนอเบื้องต้นให้กับซาลาห์แต่มันยังตกลงกันไม่ได้เรื่องของรายละเอียดอย่างที่เรียนไปก็คือเรื่องของมูลค่าและก็เรื่องของระยะเวลา ส่วนฝั่งเทรนต์เนี่ย ก็มีข่าวกับเรอัลมาดริดมาตลอดแล้วก็ มาดริดพยายามที่จะเร่งคว้าตัวจริงๆเขายื่นข้อเสนอมาตั้งแต่ช่วง ตลาดหน้าหนาวแหละแต่ลิเวอร์พูลก็ยังเก็บไว้ก็คือยอมปล่อยฟรีเลยครับเพื่อให้เทรนต์เนี่ยได้อยู่กับทีมต่อไป ที่ผ่านมานะครับฟานไดค์แสดงเจตนารมณ์ชัดเจนว่าต้องการอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปครับซึ่งในเกมที่พ่ายฟูแล่มเมื่อล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยเขาได้มีการยืนยันความคืบหน้าของตัวเองด้วยก็โอ้โหบอกว่าตอนนี้มันคืบหน้าไปมากแล้วหลังจากที่ก่อนหน้านี้ฟานไดค์จะพูดมาตลอดว่าเฮ้ยตัวเขายังไม่รู้อะไรเลยครับแล้วก็ยังไม่ อะไรด้วยแต่ในบทสัมภาษณ์ของฟานไดค์ที่ผ่านมาเขาจะบอกตัวเองตลอดว่าเขารักลิเวอร์พูลเขารักสโมสรแห่งนี้เขารักแฟนบอลเขารักที่จะเล่นที่แอนฟิลด์ครับแล้วก็อยากอยู่กับทีมต่อไป คือทั้งสองคนทั้งซาร่าแล้วก็ฟานไดค์เนี่ย มีเจตนารมณ์ชัดเจนเลยเขาออกตัวเลยว่าเอ้ยเขาอยากอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปแต่เนี่ย มันยังคุยกันไม่ลงตัวอะไรประมาณนี้ครับมันก็อาจจะจริงอย่างที่ทางตัวทั้งสองคนนี้ได้พูดไว้นะครับก็คือเอ้ยมันก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้าหรอกแต่ ตัวเขาเนี่ยอยากเล่นกับลิเวอร์พูลต่อไป อ่ะ สำหรับฟานไดค์เนี่ยใครจำกันได้เขาย้ายจากเซาแธมป์ตันมาอยู่กับลิเวอร์พูลเมื่อปีหน้าหนาวปี สองพันสิบแปด นะครับแล้วก็โอ้โหเป็นกำลังหลักของลิเวอร์พูลมาตลอดครับค่าตัวเจ็ดสิบห้าล้านปอนด์ในวันนั้นตอนนี้ไม่มีอะไรสงสัยในค่าตัวนี้แล้วครับว่าโอ้โหลิเวอร์พูลทุ่มไปขนาดนั้น จะคุ้มค่าหรือเปล่าตอนนี้คุ้มค่าแล้วแน่นอนกับผลงานการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกแชมเปี้ยนส์ลีกลีกคัพสองสมัยและก็ เอฟ เอ คัพแล้วก็ตอนนี้เป็นกัปตันทีมลิเวอร์พูลด้วยนะครับส่วนซาร่าย้ายจากโรม่าในวันที่ซาร่าเองยังไม่ได้โด่งดังขนาดนี้นะครับ ฤดูกาลสุดท้ายกับโรม่าเขายิงได้เยอะครับแต่ก็ไม่มีใครคิดว่าเขาจะสามารถระเบิดฟอร์มได้กับ การเล่นในพรีเมียร์ลีกนะครับหลังจากก่อนหน้านั้นเขาก็ไปกับเชลซีแล้วก็ไปไม่รอดครับก็ต้องไประหกระเหินไปอยู่กับฟิออเรนติน่าแล้วก็โรม่านะครับอ่ะอันนี้ก็คือ เรื่องของการต่อสัญญาแล้วกัน ซึ่งถ้าเนี่ยสิ่งนี้ที่เกิดขึ้นการต่อสัญญา ซาลาห์กับฟานไดค์มันลุล่วงไปมากแล้ว เรียกว่ามันแทบจะเหลือรอแค่เวลาให้ประกาศออกมา สิ่งนี้มันจะ เหมือนเป็นการผลักดันทีมลิเวอร์พูลในตอนนี้เลยกัน เพราะว่าเนี่ยในช่วง สี่ห้า เกมที่ผ่านมาผลงานของลิเวอร์พูล ตกลงไปครับ ทั้งในเรื่องของเอ่อฟอร์มการเล่นสภาพความฟิตอะไรเนี่ยมันดู drop ลงไปจากก่อนหน้านี้ แต่เนี่ยมันคือสัญญาณที่ดีที่จะทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ย มีเติมไฟได้ กลับมาเร่งเครื่องได้อีกครั้งหนึ่งเพื่อเก็บอีก สิบเอ็ด คะแนนในอีก เจ็ด นัดที่เหลือ กับการการันตีคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ ผมว่าสิ่งนี้มันเป็นแรงผลักดันชั้นดีเลยครับ ในการ ที่จะพาให้ลิเวอร์พูลเนี่ยขับเคลื่อนไปในฤดูกาลนี้ก่อน ซึ่งอ่ะพอจบฤดูกาลนี้ค่อยมาดูกันอีกทีว่าในซัมเมอร์เราจะมีการปรับเปลี่ยนผู้เล่นอะไรยังไงบ้าง และ ถ้าสถานการณ์มันเป็นแบบนี้ฟานไดค์ซาร่าอยู่ แล้วเทรนต์เนี่ยออกไปตามที่ เขารายงานกันมาตลอดนะครับ เพราะว่ามาดริดเนี่ยจีบอย่าง แบบจริงจังเลยเลยครับ ในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาฟกับปีกขวาเราไม่จำเป็นต้องที่จะซื้อตัวท็อปแล้ว เข้าใจที่ผมพูดใช่ไหมครับ ก็คือฟานไดค์ยังไงก็เป็นตัวยืนอยู่แล้ว ซาร่าก็เป็นตัวยืน สิ่งที่ลิเวอร์พูลจะ เอ่อนำไป พิจารณาในการซื้อผู้เล่นเข้ามาแล้วกันก็คือจะไปเล็งตำแหน่งอื่นที่เพื่อเติมเต็มให้ลิเวอร์พูลเนี่ยแข็งแกร่งขึ้น แต่ก่อนที่จะเติมเต็มเนี่ยต้องมีการผ่องถ่ายออกไปก่อน เพราะตอนนี้โควต้าของลิเวอร์พูลคือหนึ่งบวกหนึ่งก็คือหนึ่งผู้เล่นอ่าที่ไม่ได้เป็น homegrown แล้วก็อีกหนึ่งก็คือผู้เล่น homegrown แต่ถ้าเทรนต์ออกไป ก็คือเราเสีย homegrown ไปอีกคนหนึ่งเท่ากับว่า homegrown เอ่อว่างสองที่ แต่ทีเนี้ยถ้าจะซื้อแบ็คขวา ใหม่เข้ามาเพื่อไม่ให้ผลมีผลกระทบต่อ เอ่อสล็อตไอ การลงทะเบียนเนี่ยก็ต้องเป็นนักเตะที่เป็น homegrown เข้าใจใช่ไหมอ่ะนี่แหละประมาณนี้ ซึ่งถ้าไปดึงนักเตะที่ไม่ใช่ homegrown มาเพื่อมาเป็น backup หรือเป็นตัวจริงให้กับลิเวอร์พูลในแบ็คขวาเท่ากับว่าเราจะเสียโควต้านักเตะต่างชาติไป ไม่ใช่นักเตะต่างชาติ นักเตะที่ไม่ใช่ homegrown เนี่ยไปหนึ่งอ่ะแต่ทีเนี้ย การที่ลิเวอร์พูลต้องเสียเทรนต์ก็ต้องควรจะมีนะ ควรจะมีแบ็คขวาคนใหม่ เออเข้ามา ซึ่งคอนเนอร์แบดลี่จริงๆฝีเท้าเขาไม่ธรรมดานะครับ แต่เรื่องของอาการบาดเจ็บนี่แหละคืออุปสรรคสำคัญสำหรับแบดลี่ ไม่ทราบว่าเขาเนี่ยจะสามารถยืนระยะให้ เต็มฤดูกาลได้หรือเปล่า ซึ่งเขาควรจะมี มีแน่นอนแหละ ถ้าเสียเทรนต์ไปแล้วอ่ะ มันต้องมีใครสักคนเข้ามา ส่วนตำแหน่งอื่นๆที่จะไป ลงกันก็คือ เรื่องของกองหน้าแบ็กซ้ายหรือกลางรับที่จะมาเสริมทัพให้ลิเวอร์พูลเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องรอดูกันครับว่า อาร์เน่อ สล็อตแล้วก็ริชาร์ดฮิลส์จะ คุยกันมีความเห็นกันอย่างไรบ้างในเรื่องของการปรับเปลี่ยนลิเวอร์พูลใหม่ในซัมเมอร์นี้บอกเลยว่าซัมเมอร์นี้สนุกแน่นอนสำหรับลิเวอร์พูลนะครับทั้งขาเข้าแล้วก็ขาออก อ่ะก่อนจะจบคลิปนี้นะครับผมอัปเดต ข่าวอาการบาดเจ็บของผู้เล่นนิดนึงแล้วกันครับ คอนเนอร์แบรดลีย์นะครับอ่ะกลับมาลงสนามได้แล้ว ส่วนอีกสองรายอย่างเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แล้วก็โจโกเมสแล้วก็รวมถึงอาริซงเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง ขอเริ่มที่ เอ่ออาริซงเบเกอร์ก่อนแล้วกันอาริซงเบเกอร์เนี่ยกลับมาซ้อมในตามปกติแล้วนะครับ แต่สองเกมที่ผ่านมาในเกมเจอกับเอฟเวอร์ตันแล้วก็ฟูลแลมเนี่ยเขายังไม่ผ่านมาตรการในการเอ่อประเมินนะครับความพร้อมก่อนลงสนาม ซึ่งทำให้สองเกมที่ผ่านมาคีวินเคเลเฮอร์ก็ได้รับการเฝ้าเสาต่อไป แต่ทีนี้ลิเวอร์พูลก็มีความหวังว่า อาริซงเนี่ยจะกลับมาเฝ้าเสาได้ในเกมเจอกับเวสต์แฮมในวันอาทิตย์นี้นะครับ ซึ่งตามรายงานจากลูอิสติลเลยครับจากเดลี่เมลเนี่ยเขาบอกว่าอ่ะมันมีโอกาสเลยที่อลิซงจะได้รับ การอนุญาตที่จะ ลงเล่นในเกมวันอาทิตย์นี้ ซึ่งมันสอดคล้องกับแนวทางที่ทางสมาคมฟุตบอลอังกฤษหรือว่า เอฟ เอ เนี่ยได้ มีการระบุไว้ครับว่านักเตะเนี่ยควรจะได้พัก ยี่สิบเอ็ด วันหลังจากที่ได้มีการ concussion นะครับ ซึ่งมันก็ตรงกับวันที่เสาร์นี้พอดีนะครับ คือ ยี่สิบเอ็ด วันของอลิซงเนี่ยนับตั้งแต่วันที่เขาถูกกระทบกระเทือนที่ศีรษะครบ ยี่สิบเอ็ด วันวันเสาร์นี้ ซึ่งอ่ะลิเวอร์พูลแข่งวันอาทิตย์มันก็เลยกับ กฎของ เอฟ เอ และอลิซงน่าจะได้ลงสนามนะครับใน เกมลีกวันอาทิตย์นี้ครับที่แอนฟิลด์เจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ด ส่วนเทรนต์นะครับความคืบหน้าในการฟื้นฟูร่างกายเนี่ยก็ตั้งเป้าไว้ว่าจะกลับมาทันในเดือนนี้นะครับ ซึ่งคาดว่าเกมกับเลสเตอร์น่าจะมีลุ้นนะครับ แต่เกมกับเวสต์แฮม ไม่ได้แน่นอนครับ ยังไม่มี ข้อกำหนดเลยว่าเทรนต์จะกลับมาได้เมื่อไหร่ แต่อาจจะเป็นในเกมเจอกับเลสเตอร์วันที่ ยี่สิบ เมษายน หรือว่าเจอกับสเปอร์สนะครับในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน ส่วนโกเมสครับก็ยังมีความหวังเช่นกันในการกลับมาเล่นให้ทันในฤดูกาลนี้ ตอนนี้เขา ผ่าตัดอยู่ในช่วงของฟื้นฟู เรื่องของบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อแฮมสตริงนะครับ ซึ่ง มันเป็นสิ่งที่โกเมสเจอมาตั้งแต่เดือนธันวาแล้วแล้วก็พลาดการลงสนามไปแล้วถึง สิบเก้า นัด ก็โอเคก็ยังมีความหวังอยู่ในการกลับมา เห็นโจโกเมสลงสนามอีกครั้งในฤดูกาลนี้ และแฟนบอลลิเวอร์พูลหลายคนก็คงอยากจะเห็นโกเมสทำประตูให้กับลิเวอร์พูลได้สักทีนะครับ โอเคเนี่ยคือเนื้อหาทั้งหมดในคลิปนี้นะครับ ที่ผมนำมาเสนอกันครับในเรื่องของการต่อสัญญาโมฮาเหม็ด ซาลาห์ครับเฟอร์จิล ฟานไดค์แล้วก็อัปเดตตัวผู้เล่นบาดเจ็บ วันนี้ผม hossalonso ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สุขสันต์วันสงกรานต์ล่วงหน้านะครับ ใครที่เดินทางไปต่างจังหวัดกลับภูมิลำเนาก็ขอให้เดินทางขับขี่ปลอดภัยนะครับ ส่วนใครที่ไม่ได้ไปไหนก็รักษาสุขภาพกันไว้ด้วยนะครับ โอเค คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกการติดตามครับ เข้ามาแล้วกดไลค์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ